คำแพงชาแนล คลิปต่อไปนี้ สามารถเบิ่งได้ทุกเพศทุกวัย เด็กน้อยเบิ่งได้ ผู้ใหญ่เบิ่งดี ผู้ใดที่กำลังนั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียว ก็ฝากแชร์ให้คนอื่นเบิ่งนำด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนเนาะจ้า
สวัสดี
ต้อนรับรับต้อนเข้าสู่ช่องคำแพงชาแนลเนาะจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับนางจูนกับนายคำมอดคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินเกี๊ยวซ่าทอดเนาะจ้า กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ผักหลายๆแบบนี้เลยเนาะจ้า ผักมื้อนี้ของเราก็มีบักแตงกวา บักถั่วฝักยาว ต้นหอมบัว หอมป้อมเนาะจ้า แล้วก็พริกหน่วยเนาะจ้า ลูกโดดจ้า บ่เว้าหลายอย่าห่างจ้า เรามาเริ่มกินกันเลยเนาะจ้า
จิ้มซีฟู้ดครับมื้อนี้
เกี๊ยวโตใหญ่ๆเลยเนาะจ้า
เอาเลยบ่
กินเลยจ้ะ เข้าท่าบ่
เข้าท่า ส้มดีขนาด
เกี๊ยวนี่ก็ซื้อมาจากแมคโครเนาะจ้าท่านผู้ชม อันนี้บ่ได้โฆษณาเด้อจ้ะ เว้าสู่ฟัง <laughs> ถ้าผู้ใดอยากกินก็ไปซื้ออยู่แมคโครมาทอดเอาเนาะจ้ะ เกี๊ยวนี้เราสิทอดหรือสินึ่งก็ได้เนาะจ้ะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยเนาะจ้ะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ เกี๊ยวนี่สิเห็นแต่เขาเจ้ากินกับซอส ซอสดำเนาะจ้ะ ซอสเปรี้ยวๆ แต่ว่ามื้อนี้เราแหวกแนวจ้ะ เราเอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะ อารมณ์มันก็สิคล้ายๆเกี๊ยวแผ่นเหลืองๆห่อลูกชิ้นทอดกรอบนั่นล่ะจ้ะ อารมณ์เดียวกันจ้ะ เต็มปากเต็มคำขนาดจ้ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับ
แตงจ้ะ
กรอบดีเนาะ
กินผักหลายๆเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ใช้มือเดียวแล้วจ้ะ สองมือบ่ได้แล้วจ้ะ มันสิชนกัน
แซ่บพี่น้อง
พี่น้องลองไปซื้อมากินเบิ่งแล้วจ้ะ เป็นกับแกล้มมา ถือว่าดีอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าถ้ากินกับข้าวนี่คือสิบ่คือดอกเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นแนวกินเล่นเนาะ มันเป็นแนวกินกับข้าว แต่ถ้าผู้ใดสิกินกับข้าวก็กินได้เนาะจ้ะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเนาะ
ข้าวลูกโดดใส่เนี่ย
เผ็ด
<coughs> อารมณ์นี่สิคล้ายลูกชิ้นทอดนะพี่น้อง กินกับแตงกวาครับ กินกับถั่วฝักยาวเนี่ย คล้ายกันเลยครับ อารมณ์มันยังลูกชิ้นทอดเลยครับ เคี้ยวกับกรอบกรอบ น้ำจิ้มก็นัวดีพี่น้องจับ ซีฟู้ดครับอยากแนวมันเนี่ย
จั่งใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องคำแพงชาแนลนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ลูกโดดจักคำลงก่อนนะ
<laughs>
มาเด้อจ้ากินเกี๊ยวทอดนำกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิหาว่าบ่เอิ้น
ทอดกรอบๆเหลืองๆครับพี่น้อง ใช้เหลืองประมาณนี้นะครับ
<coughs>
เอา
แซ่บหลายจนสมัคร <laughs> ท่านผู้ชมพาหยังในการกินแลงเนาะจ้ะ
นี่ยังกินแรกเนี่ยกับความเมียนแต่คลิปได้ได้พี่น้องเด้อ อย่าปล่อยให้ซองเงียบแมวอะไรเลย อืมอืม
อยากให้นางจูนกับ นายคำมอดนี่กินอิหยังให้เบิ่งก็ สามารถ เม้นมาใต้คอมเมนต์ได้เนาะจ้ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นพวกซอยจุ๊อิหยังดิบๆเนี่ย นางจูนบ่กินเด้อจ้ะ ต้องให้นายคำมอดกินคนเดียวเนาะจ้ะเพราะว่านางจูนบ่กินดิบเนาะจ้ะ
อืม อืม ใช่พี่น้อง
ลูกโดด เกี๊ยวนี่ก็กินแล้วแลงเลยเนาะจ้ะกินนี่แล้วก็บ่กินข้าวเนาะจ้ะ
อืมมันกินแกงมานะพี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำได้บ่อืม
อ๋อก็
พี่น้องจิ้ม นะ ซีฟู้ดครับพี่น้อง แซ่บขนาด อืม
บักแตงน้อยๆกรอบๆจ้ะ อืมกรอบคัก
อืม
ถุงหนึ่งนี่ก็ได้ประมาณ40-50โตเนาะจ้ะเกี๊ยว แต่ว่าราคาเนี่ย บ่ทันได้รู้เนาะจ้ะเพราะว่าฝากเขาเจ้าซื้อเนาะจ้ะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มักทอดก็สามารถนำไปนึ่งก็ได้เนาะจ้ะ อารมณ์ก็สิคล้ายๆขนมจีบเนาะจ้ะขนมจีบไส้หมูก็สิอารมณ์ประมาณนั้นเนาะจ้ะ
บักแตงกรอบดีพี่น้อง เฮ็ดคลิปเข้ากับลมหนาวครับพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวครับกำลังเข้าเดือน ใกล้จะสิ้นปีแล้วลมกำลังหนาวมาแล้ว
เดี๋ยวมื้อใดหนาวคักๆสิพามากินย่างข้าวจี่จ้ะ ข้าวจี่ทาไข่เนาะ
ถ้าอยากให้พวกเราสองคนกินหยังก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับพี่น้องเด้อ คัน บ่หนักบ่แรงก็ สามารถทำได้ครับพี่น้อง
ถ้าหาวัตถุดิบได้เนาะจ้ะ
<laughs> กรอบดีขนาด ผักบ่กินบ่ ลูกโดดครับพี่น้อง พริกขี้หนู
หือ
โอ้เผ็ดขนาด โอ้ย มื้อนี้ โยกบักแตนมา ไว้ทั้งสวนเลยพี่น้อง ไว้กับช่อง คำแพงชาแนลพี่น้อง น้ำจิ้มก็แซ่บขนาด เปีย น้ำจิ้ม เบิ่ง
โอ้ กินลูกโดดไปหน่อยเดียวเริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ เผ็ด เสียงหมาเห่าเนาะจ้ะ
แซ่บหลายจนหมาเห่าพี่น้อง ฟังคนบักแตงบกๆได้พี่น้อง
โอ้ ลูกโดดหน่วยเดียวเผ็ดขนาด
เกี๊ยวตัวใหญ่ครับพี่น้อง ใส่คำเดียว มันจะออก คล้ายๆ
เกี๊ยวห่อลูกชิ้นทอด
แม่นอยู่
อารมณ์แบบนั้นจ้ะ แต่คันนำไปนึ่งก็สิคล้ายๆ ขนมจีบไส้หมูจ้ะ
อย่าเพิ่งรำคาญเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกันก่อนเด้อ แซ่บ
ยัดลงไป
เบิ่ง <coughs> เบิดก่อนนะ <laughs>
ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ มุมเข้าไปหมดเลย คันผู้ใดปากใหญ่ว่า
อะไรคือมุม
<coughs>
แซ่บบ่
แซ่บอยู่จ้ะ
แดงอ่อนๆพี่น้อง
ถั่วฝักยาวขายดีกว่าหมู่ จะหมดละ ผักกะหล่ำก็บ่ค่อยกล้ากินเนาะจ้ะ ผักกะหล่ำนำตลาด ยาหลายเนาะจ้ะ
ไป
เอาละจ้าพี่น้อง บ่หมดดอกเนาะจ้า เหลืออยู่สี่ห้าโตเนาะจ้า แต่ว่ามันอิ่มก่อนแล้ว บ่ไหวเนาะจ้า แต่ว่าเมนูนี้ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะจ้า แซ่บอยู่จ้า จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องคำแพงชาแนลนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า
ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นางจูนนำแหน่เด้อจ้า